อืม เกิดมาสร้างบารมีแล้วก็จะต้อง
สร้างบารมี
ซึ่งมีทั้งหมด
สิบทัศ
ข้อที่หนึ่งคือ
ทานบารมี
ทานบารมีเป็นบ่อกเกิดแห่งโภคทรัพย์สมบัติ ที่จะเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีของเราในภพชาติต่อไปนะจ๊ะ ให้เราได้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดายในทุกๆข้อ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ เราก็จะต้องสั่งสมกันไปทุกๆวัน ความตระหนี่ในใจเราก็จะหมดไป ผังจนก็จะหมดไป ผังลำเค็ญหมดไป แต่ผังรวย มีโภคทรัพย์สมบัติสมบัติมาคอยท่าก็จะค่อยๆสั่งสมกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อเราทำบ่อยๆก็หนาแน่นขึ้น จนกระทั่งถึงในระดับที่ มันเป็นไปได้จริงๆอย่างอัศจรรย์เหมือนผู้มีบุญในกาลก่อนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปปฏิเสธบุญ การปฏิเสธบุญคือการปฏิเสธความสุขและความสำเร็จของชีวิต บารมีทั้งสิบข้อ ข้อที่หนึ่งทานบารมีนี้ทำได้ง่ายที่สุดเลย พึงสั่งสมทุกๆวันเลยนะจ๊ะ